สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยมานำเสนอน้องหมาพันธุ์ยักษ์นะคะ พันธุ์นี้ชื่อว่า โรดีเชียน ริดจ์แบ็ก เป็นที่รู้จักว่าเป็นสุนัขสายล่าสิงโตของแอฟริกา หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ African Lion Hound มีกำเนิดในแอฟริกาใต้หรือ South Africa เพศผู้จะมีน้ำหนักประมาณ 80-90 ปอนด์ เพศเมียก็จะประมาณ 65-75 ปอนด์ แล้วก็ความสูงเพศผู้ประมาณ 26 นิ้ว และเพศเมียจะมี 25 นิ้ว ลักษณะเด่นหูพับโตก็ตามธรรมชาติของน้องหมาทั่วไปนะคะ ก็คือแล้วก็ชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายต้องไม่ต่ำกว่าวันละ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงต่อวัน อายุขัยโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 10 ปีถึง 13 ปี ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อน้องออสการ์ ตอนนี้น้อง 10 ปีครึ่งค่ะ 10 ปีครึ่ง แล้วก็เขาไม่ค่อยชอบเห่านะคะ เขาจะไม่ค่อยเห่า แล้วก็เขาต้องการความเอาใจใส่อยู่ที่ประมาณปานกลางก็คือไม่ใช่น้องหมาที่จะต้องให้มานั่งดูแลตลอดเวลาดูค่ะ มองดูแล้วเหมือนวัวน้อยบ้านเราเนี่ยนะคะทุกคนดู ก็ขนเขาก็จะมีลักษณะขนที่แบบขนสั้น แล้วก็จะมีคล้ายๆหมาหลังอานบ้านเรานะคะ เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็สีก็จะเป็นสีแบบนี้สีออกน้ำตาลน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะประมาณนี้ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไป Rhodesian Ridgeback เป็นที่ชื่นชอบจากคุณสมบัติที่มีต้นกำเนิด อันเป็นลักษณะของสุนัขล่าสัตว์มากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความอึดอดทนมากกว่าสุนัขล่าสัตว์ทั่วไป Rhodesian Ridgeback เป็นสุนัขที่เงียบนิ่งสุภาพและไม่ค่อยเห่า ถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะได้ความรู้สึกเป็นสุนัขที่มองดูแล้วเหมือนขี้เกียจเพราะตัวใหญ่แล้วพวกเขาจะชอบนอนใช่ไหมแต่พวกเขาก็อาจจะถูกกระตุ้นจากสิ่งรอบตัวจากสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า และตระกูลจากของสุนัขเฝ้าระวังริชแบ็กเฉลียวฉลาดและสามารถฝึกฝนได้ เนื่องจากริชแบ็กมีความสามารถในการเฝ้าระวังอยู่แล้วอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว จึงไม่ควรฝึกให้เป็นสุนัขเพื่อป้องกัน สัญชาตญาณในการป้องกันที่มีนี้ควรได้รับการควบคุม โดยการฝึกให้มีความเชื่อฟังนะคะ ทุกๆท่าน ถ้าใครคิดจะเลี้ยงก็ต้องระมัดระวังอย่างดีนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นน้องหมาที่เป็นคู่หูยอดเยี่ยม และมีความอดทนมาก แล้วก็เขาชอบอยู่เป็นกลุ่มและเข้ากันกับสุนัขตัวอื่นได้ แต่ก็ ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงไว้ในสุนัขหลายๆหลายๆตัวเราก็ต้องฝึกให้เขาเชื่อฟังเรามากขึ้น ธรรมชาติของน้องหมาพันธุ์นี้นะคะเขาจะปกป้องและดูแลเจ้าของเยี่ยงชีพเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อตอน คือประวัติของเขาก็คือเขาจะเป็น สุนัขเอาไว้ล่าสิงโต แล้วเขาก็จะปกป้องเจ้าของ เขาจะดูแลเจ้าของเยี่ยงชีพและมีความซื่อสัตย์มากเลยค่ะทุกท่าน ออสการ์เป็นน้องหมาที่น่ารักมากค่ะ แต่ว่าครั้งแรกที่เราเจอกันน่ะ ก็คือในธรรมชาติเนาะน้องหมาเขาจะมีแบบ ตัวใหญ่เกินไปน่ะ มุมมองดูแล้วเหมือนเขาจะน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ดูที่หลับที่นอนเขา จะต้องแบบใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> เขาจะนอนแบบพื้นที่เหมาะเล็กๆก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยว น้ำเขาก็ต้องใส่นู่นนะเห็นไหมใส่กระป๋อง ใส่ไปกระแป๋งเนาะกระแป๋งเออ ที่บ้านเราเรียกอะไรคุเหรอ ใส่ให้เป็นคุขนาดนั้นเลยค่ะทุกคน เพราะถ้าใส่เป็นอันนั้นธรรมดาก็คงจะไม่ได้ คุณข้อมูลดีๆจาก Google ขอบคุณทุกท่านที่กด love กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ